สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเบลจะแนะนำขั้นตอนการเคลมประกันแบบเจอจ่ายจบนะคะ ทุกบริษัทเลยใช้เอกสารอะไรบ้าง ติดต่อใครระยะเวลาการเคลมเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกท่านเลยค่ะ หลังจากที่เราเจอมรสุมการติดโควิดนะคะ เงินสินไหมจำนวนนี้แหละค่ะจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะคะ อันดับหนึ่งนะคะ คุณเตรียมเอกสารเลยค่ะ บัตรประชาชนแต่ก็ใช้เป็นสำเนานะคะ แล้วก็อันดับ2นะคะ สำเนาหน้า book bank หรือหน้าธนาคารที่เราใช้นะคะ อันดับ3คือค่า ผลตรวจค่า RT-PCR นะคะ ก็คือจะเป็นใบที่ยืนยันว่าเราติดเชื้อโควิดนะคะ ตรงนี้ต้องใช้แบบ RT-PCR เท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถเคลมค่าชดเชยเกี่ยวกับเจอจ่ายจบได้นะคะ อันดับ4นะคะ แต่ละบริษัทจะต้องจำเป็นใช้แบบฟอร์มเรียกร้องสินไหมนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มตรงนี้จะขึ้นอยู่กับบริษัทต่างๆ ว่าเขาจะใช้หน้าตาแบบไหนบ้าง ซึ่งอันนี้จะต้องติดต่อทางบริษัทประกันโดยตรงนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงหรือติดต่ออะไรนะคะ ก็ เข้าติดต่อผ่านทางเบลเข้ามาได้เลยนะคะ เบลยินดีให้บริการนะคะ ก็สามารถส่งรายละเอียดหรือสอบถามปัญหาเกี่ยวกับโควิดได้เลยนะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะคะ อันนี้ remark นิดนึงกรณีที่เป็นเคสโคม่า เสียชีวิตจากโควิดนะคะ หรือภาวะอื่นๆ เช่นค่าชดเชยนะคะ พวกนี้จำเป็นต้องใช้ใบสรุปค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาล ใบรับรองแพทย์ หรือกรณีเสียชีวิตเนี่ยจำเป็นต้องใช้ ใบมรณบัตรนะคะ ซึ่งตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเป็น special case นะคะ ยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนระยะเวลาการเคลมนะคะ เบลไปถามมาให้ก็คือเกือบทุกบริษัทเลยนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 15 วันถึง 30 วันทำการแล้วแต่ระยะเวลาของบริษัทนั้นๆนะคะ หากเอกสารเราครบถ้วนเรียบร้อย และอย่าลืมนะคะว่าเราต้องสำเนาหรือเก็บหลักฐานไว้เป็น อีกหนึ่งชุดเพื่อเราจะได้ยืนยันว่ากรณีที่ส่งไปแล้วไม่ได้รับหรือว่าหายนะคะ เราจะได้มีหลักฐานยืนยันกับบริษัทประกันด้วยทำให้รอบคอบนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะสำหรับเอกสารดังกล่าว ถ้าท่านใดนะคะ ติดขัดปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า inbox เข้ามาถามเบลได้เลยนะคะ ก็ยินดีช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่าสินไหมตรงเนี้ยค่ะ ก็จะช่วยให้ทุกท่านได้ แบ่งเบาค่าใช้จ่ายได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ติดตามคลิปเบลด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะเพจป้าเบลขายประกัน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ